เปิดคำบรรยายทดแทนการได้ยินยังไงให้คนต่างชาติเห็นเป็นภาษาต้นฉบับของเขา แนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปิดคำบรรยายทดแทนการได้ยินนะคะ อันนี้นะคะหมายถึงว่า คนที่ดูคลิปของเรา เขาจะเห็นคำบรรยายก็ต่อเมื่อคลิปนั้นไม่เปิดเสียง นั่นก็คือเป็นปิดเสียงแบบนี้ แล้วจะมีคำบรรยายตามมา นั่นก็คือ คำบรรยายทดแทนการได้ยิน ไม่ใช่ว่าเราเปิดคำบรรยายทดแทนการได้ยินแล้ว ทุกคนจะต้องเห็นคำบรรยายหมดทั้งเปิดเสียงและไม่เปิดเสียง อันนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นอันเข้าใจตรงกันเนาะ แล้วก็ ที่เปิ้ลจะมาเพิ่มเติมให้วันนี้ก็คือว่า เราจะเปิดคำบรรยายทดแทนการได้ยินยังไง ให้คนต่างประเทศเขาเห็น ว่า คำบรรยายนั้นเป็นต้นฉบับของเขา บางทีเราเปิดแต่มันมีข้างในเข้าไปอีกอะค่ะ ที่เราจะต้องไปเลื่อนให้เป็นแถบสีน้ำเงิน ให้คนต่างประเทศเขาเห็นเป็นต้นฉบับของเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันเลยค่ะ
ไปเลือกคลิปนะคะ ถ้าเป็นคลิปยาวก็ลงตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ หรือไม่ก็เลือกคลิป Reels ตามคลิปที่เราต้องการที่จะโพสต์นะคะ พอได้คลิปมากดถัดไปแล้วก็ใส่คำบรรยายอะไรเรียบร้อย จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างจะมีคำบรรยายทดแทนการได้ยินอยู่ด้านล่างนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปตรงนั้นค่ะ หน้าถัดมานะคะ จะมี 2 ข้อ ข้อแรกอะค่ะ จะเป็นคำบรรยายทดแทนการได้ยินอัตโนมัติ ให้เราทำเป็นแถบสีน้ำเงินของเหมือนของเปิ้ลนะคะ อธิบายนิดนึงว่าตรงนี้จะยังไม่มีการตรวจทานคำบรรยายว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ แต่คำบรรยายจะขึ้นอัตโนมัติให้ทุกครั้ง ถ้าเราเปิดตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็ข้อที่ 2 จะตรวจทานคำบรรยายทดแทนการได้ยิน ข้อนี้ก็คือว่าถ้าเราเปิดเป็นแถบสีน้ำเงิน เราจะต้องไปตรวจทานและอนุมัติคำบรรยายแทนการได้ยินก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ไปตรวจทานแล้วก็ไม่ไปอนุมัติ ข้อความอัตโนมัติก็จะไม่ขึ้นให้เราเห็นนะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกว่าใครอยากจะตรวจสอบก็ทำเป็นแถบสีน้ำเงินได้นะคะ หรือถ้าใครไม่ตรวจสอบก็เปิดแค่แถบเดียวเหมือนของเปิ้ลได้ค่ะ ข้อสังเกตของข้อที่ 1 นะคะ คำบรรยายทดแทนการได้ยินอัตโนมัติ หลังจากที่เราเปิดเป็นแถบสีน้ำเงินแล้วนั้น ให้เราไปคลิกตรงการตั้งค่าที่เป็นตัวสีน้ำเงินตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะไปกดรายละเอียดต่างๆ ข้างใน ให้ชาวต่างชาติเห็นเป็นภาษาต้นฉบับของตัวเองนั่นเองค่ะ กดเข้าไปตรงคำสีน้ำเงินนะคะ ตรงคำว่าการตั้งค่าเลยค่ะ หน้าแรกนะคะ ตรงคุณภาพวิดีโอค่ะ ปรับให้เหมาะสมนะคะ ให้เราไปทำเป็นสีน้ำเงินเหมือนของเปิ้ลค่ะ ติ๊กตรงนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ การเล่นวิดีโออัตโนมัติในฟีดและสตอรี่ให้เลือกเป็นกำลังใช้อินเทอร์เน็ตมือถือแล้วก็ Wi-Fi นะคะ ติ๊กเป็นสีน้ำเงินเหมือนของเปิ้ลได้ค่ะ ถัดมานะคะ เกี่ยวกับเสียงค่ะ เปิ้ลจะเลือกเป็นแถบสีน้ำเงินก็คือเล่นเสียงทั้งหมดในแอปนะคะ ส่วนการเริ่มเล่นคลิป Reels โดยเปิดเสียงนั้น เปิ้ลจะยัง ไม่เปิดนะคะ เปิ้ลจะให้มันเป็นปิดเสียงก่อน แต่ถ้าใครอยากให้เปิดเสียงเลย เราก็เลือกได้นะคะ ก็คือคนอื่นสามารถที่จะเห็นคลิปเราโดยเปิดเสียงนั่นเองค่ะ แล้วก็เริ่มเล่นสตอรี่โดยเปิดเสียง ก็ทำเป็นแถบสีน้ำเงินได้นะคะ หรือใครจะทำเป็นแถบสีน้ำเงินทั้งหมดก็ได้ค่ะ ไม่ผิดค่ะ พอเลื่อนลงมาด้านล่างอีกหน่อยนะคะ จะเป็นคำบรรยายค่ะ คำบรรยายทดแทนการได้ยินอัตโนมัตินั้น เปิ้ลทำเป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้สำคัญค่ะ ถัดมาแปลคำบรรยายทดแทนการได้ยิน ตรงนี้ก็คือว่าคำบรรยายทดแทนการได้ยินจะได้รับการแปลเป็นภาษาแม่ของผู้ชม นั่นก็คือชาวต่างชาติที่อยู่ประเทศไหนก็ตาม เขาก็จะเห็นเป็นภาษาของเขาตามประเทศที่ Facebook กำหนดให้เห็นคำบรรยายนั่นเองค่ะ